ข่าวต่อไปต้องขอเรียนเชิญครับพิธีกรข่าวสายร้องเพลงเชิญครับ
อยู่นานๆได้ไหม นานๆจะเจอกันสักท
อุ้ย พี่เดียศรัณีญา
โอ้ยก้อยศรัณย่าค่ะ
อ้าวโถ
นี่แหละเป็นเรื่องราวของพี่ก้อยศรัณย่าคุณผู้ชมไปฉีดวัคซีนแต่ว่ามีเรื่องราวน่ารักน่ารักมาให้เราฟังกันด้วยนะ
ใช่ครับคุณผู้ชมฮะต้องบอกเลยครับว่าพี่ก้อยศรัณย่าของเราเนี่ยนะครับก็เดินทางไปฉีดวัคซีนนะครับเนื่องจากตามประกาศของรัฐบาลนะครับว่าผู้ที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไป สามารถไปฉีดวัคซีนได้ตามที่กำหนดนะครับแต่พี่ก้อยเนี่ยเดินทางไปถึงที่จุดฉีดวัคซีนครับ
ค่ะ
แล้วก็ไปเนี่ยขอยื่นเรื่องว่าตัวเองเนี่ยจะไปฉีดวัคซีนนะฮะเจ้าหน้าที่เนี่ยก็ ย้ำกลับมาบอกว่าขอโทษนะครับพอดีต้องเป็นผู้ที่มีอายุเกิน 60 ปีขึ้นไปถึงสามารถฉีดได้ครับ
นี่ ค่ะปรากฏพี่ก้อยก็เลยตอบงี้ค่ะใช่ค่ะดิฉัน62แล้วค่ะนี่เจ้าหน้าที่ตกใจคุณผู้ชมค่ะเมื่อได้ดูบัตรประชาชนของพี่ก้อยค่ะล่าสุดพี่ก้อยก็เลยเล่านะคะบอกว่ามันเป็นเรื่องน่ารักน่ารักของเจ้าหน้าที่ที่ไม่รู้ว่าพี่ก้อยเนี่ยอายุเท่าไหร่แล้วแล้วที่สำคัญพอทุกคนรู้ว่าเป็นพี่ก้อยศรัณย่าปั๊บค่ะก็เข้ามาขอถ่ายรูปแล้วยังไม่หมดนะคุณผู้ชมเพราะระหว่างที่พี่ก้อยรอสังเกตอาการหลังฉีดวัคซีนที่เขาจะให้นั่งรอใช่ไหมคะมีการขึ้นไปร้องเพลงค่ะให้เจ้าหน้าที่แล้วก็ผู้ที่มาฉีดวัคซีนได้ฟังกันกับเพลงรักข้ามขอบฟ้าโอ้โหถูกแชร์กันไปเยอะมากเดี๋ยวไปให้พี่ก้อยเล่าถึงเรื่องราวน่าประทับใจนี้กันค่ะ
ครับ ฮะ ฮะ
คืองงมากเลยอ่ะก็ไปฉีดวัคซีนปกติในห้องที่พักรอนั้นก็มีอยู่ไม่กี่คนนะแล้วก็มานั่งแป๊บหนึ่งก็มีเสียงเพลงลอยมาเป็นคาราโอเกะอ่ะแต่เป็นเพลงข้าพเจ้าอ่ะแล้วก็หันไปดูบรรยากาศรอบๆจะมีสายตามีรอยยิ้มมันไม่ได้กดดันนะแต่หมายถึงว่าพี่ก้อยอ่ะมีใจอยู่แล้วว่าทำยังไงฉันจะมีประโยชน์บ้างในช่วงนี้ก็คืออยากร้องเพลงที่นักร้องทุกคนก็น่าจะเป็นแบบนี้คืออยากจะทำอะไรสักอย่างที่แบบทำให้ทุกคนแบบ happy ซึ่งแล้วก็เห็นคุณยายคุณป้าอยากฟังเพลงรักข้ามขอบฟ้า อ่ะนี่แหละคือเพลงที่เป็นคลิปเราอยากทำอยู่แล้วเราปรารถนาที่จะให้ทุกคนได้ผ่อนคลายไม่รู้หรอกว่ามันจะมีคลิปมี Twitter retweet อะไรกันขนาดนี้พี่ก็งงมันคงมีประเด็นอันนี้ด้วยอ่ะที่แบบเขาไม่คิดว่าเราจะอายุเท่านี้แต่ตอนนี้น่าจะรู้กันหมดแล้วว่า <laughs> รู้สึกโลกจะประกาศอายุดิฉันขนาดนี้
โอ้โหอายุ62แล้วดูหน้าสิคิว
เนี่ย หน้าเด็กมากนะ โอ้แต่ต้องบอกเลยว่ายินดีกับคนที่ไปฉีดวัคซีนนะครับที่สถานที่แห่งนี้ด้วยนะครับเพราะว่าอะไรรู้ป่ะเหมือนเป็นมินิคอนเสิร์ตเล็กๆเพราะว่าตอนนั่งรอเนี่ย30 นาทีนะคุณ พี่ก้อยขึ้นไปร้องแล้วทุกคนที่ไปฉีดเนี่ยก็คือต้องมีอายุเกิน60 ปีโอ้โหเรียกว่า
โอ้โหชอบเลย
ฐานแฟนคลับเลยครับคลิปนี้ถูกแชร์กลายเป็นกระแสเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าพี่ก้อยเขาก็ฝากมาด้วยเคล็ดลับในการหน้าเด็กก็คือ
<laughs> ค่ะ อะไรบ้าง
ห้ามโดนแดดเยอะกินแต่ของที่มีประโยชน์พักผ่อนแล้วก็ทานน้ำก็จะหน้าเด็กเหมือนพี่ก้อยศรัณย่านะครับ
ค่ะ อ๋อโอเค
ทำไหมเราอ่ะ
ทำยากมากเลยค่ะ <laughs> สงสัยน่าจะไปก่อนวัยแน่เลย
<laughs> บ้า แหมก็ต้องดูแลตัวเองกันบ้างนิดนึง
อ๋อโอเคอะใครก็อยากหน้าเด็กแบบนี้นะคะเอาเคล็ดลับของพี่ก้อยไปดูแลตัวเองกันได้นะคะ